หากใครกำลังมองหาบ้านหรูหันไปทางทิศใต้ ในยุคเก้าที่อยู่แล้วร่ำรวยเงินทองประกอบธุรกิจรุ่งเรือง แนะนำให้ดูในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่เปียก Winner Estate Plus อสังหาดีๆ ราคาโดนๆ อสังหา ห้า ดาว วันนี้เรามาอยู่กันในย่านพระรามสอง ผมพามาดูบ้านหรูโครงการแกรนดิโอพระรามสอง บ้านหลังนี้มีขนาด แปดสิบจุดเจ็ด ตารางวาพื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตร หันไปทางทิศใต้เข้ากับยุคเก้าที่อยู่แล้วร่ำรวยรุ่งเรืองประกอบธุรกิจเจริญก้าวหน้า บ้านหลังนี้มีฟังก์ชันขนาด สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ พร้อมกับที่จอดรถ สี่ คัน ตัวบ้านเนี่ยแต่ง built-in สวยงาม บริเวณข้างบ้านก็จัดสวนมุมน้ำตกนะครับ แล้วก็พื้นที่สวนพร้อมกับซุ้มข้างบ้านไว้ครบมากๆครับ บ้านหลังนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความคุ้มค่า บ้านหลังใหญ่ที่ให้ทุกอย่างครบสามารถหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปติดตามในรายละเอียดข้างในกันครับ นี่ผมยืนบริเวณหน้าบ้านนะ ตรงนี้เขาทำเป็นประตูเนี่ยกว้างประมาณสักเกือบ แปด เมตรนะครับ เป็นประตูขนาดกว้าง แล้วสามารถจอดรถได้ตรงนี้ สี่ คัน เนื่องจากว่าฝั่งเนี้ยฝั่งซ้ายมือเนี่ยมีความกว้างถึง ห้าจุดห้า เมตรนะครับ จอดรถ สอง คัน แล้วฝั่งนี้เองเนี่ยก็มีความกว้างประมาณสัก สอง เมตรกว่าๆ มีความลึกร่วมๆจะ สิบ เมตรนะครับ ก็จอดรถได้อีก สอง คันตามแบบของตัวบ้าน แล้วภายในบ้านหลังนี้นะครับ มีข้อดีก็คือว่าเจ้าของเนี่ยมีการปรับปรุงทำไว้เรียบร้อยแล้ว พื้นตรงนี้เป็นพื้นหินขัดนะครับ พร้อมกับด้านในถ้าเราเดินเข้าไปดูเนี่ยมันมีระบบโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็บริเวณที่สามารถชาร์จรถ อี วี ได้เลย ตรงนี้เป็นระบบการจัดการโซลาร์เซลล์ที่ติดเอาไว้ทั้งหมด สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งติดตั้งไปเนี่ยประมาณร่วมๆจะ สี่แสน บาทนะครับ สามารถใช้ไฟภายในบ้านได้ครบทุกอย่างเลยนะครับ มีเครื่องปรับอากาศทั้งหมดเนี่ยเจ็ดตัว เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆด้วยเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนั้นก็ติดตั้งตัวระบบชาร์จ อี วี เอาไว้เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถแบบมันอยู่ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยแถมให้กับทางเจ้าของใหม่ไปทั้งหมดเลยครับ พอเราเดินมาบริเวณหน้าบ้านนะครับ ก่อนที่จะเข้าทางบ้านตัวประตูหลักของตัวบ้านเนี่ย ตรงนี้เขาจัดเป็นมุมซุ้มของน้ำล้นนะครับ แสดงถึงลักษณะของความเป็นสิริมงคลของตัวบ้านนะครับ แล้วก็มีมีรูปสัญลักษณ์ที่สวยงามนะครับ และบริเวณนี้เนี่ยก็ปูพื้นเอาไว้นะครับ ยาวเชื่อมต่อไปถึงบริเวณจุดด้านข้างบ้านฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งจัดสวนเอาไว้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าแบบลงตัวมากๆครับ สวยนะครับ เหมือนกับเป็นบ้านตัวอย่าง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะครับ ส่วนแรกที่เราเห็นเนี่ยตรงนี้เราเรียกว่าเป็นห้องรับแขกนะครับ มีขนาดความกว้างประมาณสัก สี่จุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้เองเราเข้ามาเราก็จะพบกับความประทับใจแรกๆ เพราะว่าตรงนี้เองเจ้าของบ้านเขาจัด built-in ไว้อย่างลงตัวมากๆนะครับ บริเวณนี้เป็นชุดที่สามารถแบบวางทีวีได้นะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นโซฟานะครับไว้สำหรับรับแขก แล้วก็สามารถมองเห็นวิวออกไปที่ด้านหลังที่มันเป็นพื้นที่สวนนะครับ ตรงนี้เขาให้ความกระจกที่มันโปร่งนะครับ ด้วยเพดานที่สูงถึง สาม เมตรนะครับ แล้วก็มีการติดเครื่องปรับอากาศที่เป็นฝังฝ้าเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ก็ถือว่ามุมแรกเราก็ประทับใจเลยครับสำหรับบ้านหลัง ตอนนี้เราเดินผ่านห้องรับแขกมานะครับ ห้องตรงนี้ก็จะแบ่งออกเป็นสองโซนนะครับ ตรงนี้นะครับเรียกว่าเป็นมุมทานอาหารนะครับ ถัดไปก็เป็นมุมรับแขกนะครับ ห้องนี้เนี่ยมีความกว้างประมาณสัก เจ็ดจุดห้า เมตร คูณ สี่จุดห้า เมตรนะครับ หรือว่าคูณประมาณสัก ห้า เมตรนะครับ ก็มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยกว้างมากๆครับ นี้มีการ built-in ที่ลงตัวมากๆนะครับ เราตกแต่งด้วยโทนสีขาวนะครับ แล้วก็ประกอบด้วยม่านที่เป็นสีฟ้านะครับ บริเวณนี้ก็เป็นมุมที่สามารถแบบวางทีวี ไว้สำหรับต้อนรับมุมนี้ได้อีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็มีตู้เคาน์เตอร์นะครับที่สามารถแบบเก็บของเล็กๆน้อยๆได้นะครับ บริเวณในห้องนี้เรียกว่าเป็นห้อง dining room นะครับ บริเวณโซนนี้นะครับเป็นมุมที่ใช้สำหรับพื้นที่ Family Area นะก็จะมีโต๊ะชุดโซฟานะครับพร้อมกับโต๊ะกลางบริเวณฝั่งนี้ก็สามารถแบบนั่ง take view ไปอยู่บริเวณหน้าบ้านได้ ตรงนี้เองเป็นกระจกบานใหญ่นะครับ มีความสูงแล้วก็ใหญ่มากๆ เวลาเราเปิดออกไปเนี่ยเราสามารถเดินผ่านเข้าไปบริเวณที่เป็นน้ำพุน้ำล้นตรงนั้นได้นะครับ อันนี้นอกเหนือจากความสวยงามแล้วแสดงถึงความอยู่แล้วร่ำรวยแบบเหลือเฟือล้นๆด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นความสิริมงคลของตัวบ้านหลังนี้ด้วยครับเนี่ยโครงการของบริษัทที่เป็นมหาชนนะครับ ด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่เขาใช้และการออกแบบการตกแต่งบ้าน จะเห็นว่ารอบบ้านเนี่ยเป็นกระจกบานใหญ่ทั้งนั้น ปล่อยให้แสงเนี่ยเข้ามาในตัวบ้านบ้านก็จะได้ดูสว่างโล่งแล้วก็ดูโปร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ห้องนี้เองเนี่ยมีการ built-in เอาไว้เรียบร้อยหมดแล้ว มีไฟซ่อนฝ้าข้างบนนะครับ พร้อมกับเครื่องปรับอากาศเนี่ยที่เรียกว่าเป็นเครื่องปรับอากาศที่ฝังฝ้าเอาไว้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยทั้งสองห้องนี้ก็เชื่อมต่อกันนะครับ สามารถแบบใช้งานร่วมกันได้ และเมื่อเรามองมาจากอีกมุมหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นมุมนี้นะครับ มองสามารถตรงนี้มีที่นั่งนะครับ สามารถแบบ take view ไปบริเวณพื้นที่สวน และตรงนี้เขามีมุมสำหรับเอาไว้ได้กอล์ฟเล็กๆนะครับ คือเจ้าของน่ารักมากๆครับ คือจัดทุกอย่างไว้ครบเลย ท่านมาอยู่เนี่ยสบายใจได้นะครับ และบริเวณด้านหลังของผมเนี่ยก็เป็นชุดนะครับที่สามารถเป็นเคาน์เตอร์วางทีวี ด้านล่างก็สามารถแบบเก็บของเล็กๆน้อยๆได้ ฝั่งนี้ก็วางของตกแต่งที่เป็นสวยงามได้ ที่เราขายบ้านหลังนี้เราให้ทุกอย่างที่ท่านเห็นอยู่ในนี้เลยนะครับ ยกเว้นพวกพวกฉากกรอบรูปแค่นั้นเองที่เหลือเนี่ยท่านจะได้แบบที่เห็นแบบที่อยู่ในวิดีโอทั้งหมดเลยครับ ส่วนของโต๊ะทานอาหารมุมนี้นะครับ ก็จะรองรับคนเนี่ยประมาณสักหกที่นั่งนะครับ ตอนนี้เราเดินมาอีกมุมหนึ่งของตัวบ้านนะครับ ก่อนขึ้นไปชั้นสองเราจะเห็นนะครับ ตรงนี้เป็นประตูนะครับที่สำหรับเก็บของนะครับอยู่ใต้บันไดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นบันไดที่ขึ้นไปชั้นสอง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเพิ่มเติมในชั้นสองครับ เมื่อเราขึ้นมาที่ชั้นที่สองนะครับ เมื่อกี้เราผ่านบันไดมาจะรู้สึกว่าบันไดจะโล่งโปร่ง เพราะเขามีการดีไซน์ให้แสงเข้าผ่านในตัวบ้านได้ ตรงนี้ก็ติดไฟ chandelier เอาไว้นะครับ มันก็ดูสวยงามมากๆนะครับ พอเราขึ้นมาบริเวณชั้นนี้เนี่ย ชั้นที่สองมีทั้งหมด สี่ โซนนะครับ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำกับโซนตรงนี้เนี่ยปกติเราสามารถทำเป็นพื้นที่ Family Area นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเจ้าของบ้านเขาทำเป็นห้องพระเอาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นห้องพระที่ built in ไว้สวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆ ไปผมพาไปดูในห้อง Master Bedroom ตอนนี้ผมพาเข้ามาอยู่ในห้อง Master Bedroom นะครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนที่ใหญ่มากนะครับสำหรับฟลอร์ชั้นสองเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ บริเวณห้องนี้เนี่ยกินพื้นที่ไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของชั้นสองนะครับ เพราะฉะนั้นห้องนอนห้องนี้สามารถแบบโซนต่างๆไว้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาทำเป็นเตียงนะครับที่เป็นโซนห้องนอนแล้วก็พร้อมกับ built-in ไว้เรียบร้อยแล้ว ฝั่งนู้นก็เป็นที่ที่สำหรับแบบนั่งในห้องนอนนะครับ เป็นนั่งพักผ่อนในห้องนอนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วบริเวณนี้เองนะครับเป็นการต่อเติมเพิ่มเข้าไปนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยมีการตกแต่ง ไปทั้งหมดนะครับ รวมค่า built-in ด้วยเนี่ยประมาณสัก สาม ล้าน กว่าบาท รวมๆจะ สี่ ล้านบาทแล้วนะครับ รวมสวนด้วยเนี่ยก็ สี่ ล้านกว่าบาทเลยทีเดียวนะครับ ห้องนี้เนี่ยมีการต่อเติมเพิ่มเติมเอาไว้นะครับทำเป็นห้องทำงานนะครับ มีโต๊ะทำงานนะครับ แล้วก็ห้องนี้เนี่ยแยกออกจากห้อง นอนนะครับ บริเวณนี้ด้วย แล้วถ้าเกิดเรานั่งทำงานในห้องนี้เราสามารถ take view ไปบริเวณด้านหน้าบ้านได้ด้วยนะครับ มีขนาดความกว้างประมาณสักสามคูณสามเมตร ก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณสัก เก้า ตารางเมตรนะ แล้วในห้องนอน Master Bedroom ก็มีตรง Walk-in Closet ตรงนี้นะครับที่สามารถแบบจัดห้องเอาไว้สำหรับการเก็บเสื้อผ้าแล้วก็แต่งตัวในห้องนี้เสร็จเรียบร้อยหมด ส่วนบริเวณห้องน้ำเองนะครับเป็นห้องน้ำที่มีขนาดความกว้างมากๆนะครับ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำอยู่ในนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ซื้อบ้านหลังนี้ก็ถือว่าได้ทุกอย่างค่อนข้างครบเลย ฝั่งนี้มี สอง ห้องนอนนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ดูทีละ หนึ่ง ห้องนอนนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องนอนฝั่งนี้กันก่อน พอเราเข้ามาในห้องนี้นะครับ ห้องนี้มีขนาดความกว้างประมาณ สามจุดห้าคูณสี่จุดห้า เมตร ก็ถือว่าเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ที่สามารถวางเตียง king size ได้เลย ตอนนี้เขาจะเป็น built-in ไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ในห้องนี้เนี่ยก็มีห้องน้ำในตัว เพราะฉะนั้นในชั้นที่สองนะครับสามห้องนอนเนี่ยก็มีห้องน้ำในตัวทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็มีห้องน้ำแล้วก็มีพื้นที่ที่ใช้สำหรับอาบน้ำด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นห้องนอนที่ครบนะครับที่สามารถแบบวางเตียง king size ได้ด้วยเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนห้องที่สามนะครับ ห้องนอนห้องนี้มีการ built-in ไว้ลงตัวมากๆอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็มีบริเวณมุมนี้ที่สามารถแบบนั่งอ่านหนังสือเรียนหนังสือหรือนั่งทำงานได้นะครับเพราะก็มีบริเวณนั้นที่เป็นเตียง ตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าต่างๆนะครับ แล้วก็ห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือห้องนอนห้องที่ สาม ห้องนี้จะมีความได้เปรียบที่สามารถแบบ take view ข้างหน้าบ้านได้ด้วยนะครับ ต่อไปเราเดินมาอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมนี้มีห้องนอนนะครับ เป็นห้องนอนชั้นที่หนึ่งนะครับ ในห้องนอนห้องนี้มีความกว้างประมาณสัก สาม เมตรคูณสาม เมตรนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางเจ้าของเองเนี่ยก็วางเตียงขนาด สาม ฟุตเอาไว้นะครับ จริงๆมันสามารถวางเตียง ห้า ฟุตก็ได้นะครับ แล้วก็มี built-in นะครับ ห้องนี้ built-in ไว้สวยมากนะครับ แล้วก็สูงอายุเป็นของพ่อแม่นะครับได้ มุมนี้มันเป็นมุมกระจกที่สามารถแบบเปิดให้แสงเข้ามาแล้วมองเข้าไปในตัวบ้านได้นะครับนี่ข้อดีของที่เขาออกแบบเอาไว้นะครับฝั่งนี้นะครับเป็นหน้าต่างทีเนี้ยข้างนอกถ้าเรามองไปเราจะเห็นเหมือนกับมีแนวรั้วที่สามารถปลูกต้นไม้นะครับเป็นตัวบังตาเพื่อความเป็นส่วนตัวของห้องนี้ได้นี่คือเขาคิดเอาไว้แล้วก็ออกแบบเอาไว้ครบเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำชั้นที่หนึ่งนะครับคือจะสังเกตนะครับในห้องน้ำห้องชั้นที่หนึ่งเนี่ยเขาออกแบบไว้สำหรับรองรับผู้สูงอายุนะครับมีมือจับนะครับตรงนี้สามารถแบบปรับขึ้นลงได้นะครับแล้วก็บริเวณนี้มีมือจับนะครับเพราะถ้าเกิดพ่อแม่อยู่ด้วยเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ในห้องน้ำตอนอาบน้ำเนี่ยปลอดภัยมากๆครับเพราะมีทุกอย่างครบแล้วก็ออกแบบไว้ดีมากๆครับสำหรับการใช้ชีวิตในปัจจุบันมุมนี้ผมคิดว่าเป็นมุมที่จำเป็นมากๆนะครับเราสามารถทำอาหารทานเองได้มุมครัวเนี่ยมีความกว้างอยู่ประมาณสักสองเมตรนะครับแล้วก็ลึกตรงนี้นะครับประมาณสักเกือบห้าเมตรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยวางเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับที่สามารถวาง ตัวหม้อหุงข้าวได้นะครับหม้ออบไฟฟ้าได้ข้างบนนะครับก็มีตู้เก็บของนะครับข้างล่างก็มีลิ้นชักนะครับแล้วก็ถัดมาตรงนี้ออกแบบเอาไว้มีตู้เย็นขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้เองก็มีมุมที่สามารถวางเครื่องซักผ้าได้วางชุดกาแฟได้ทั้งหมดนี้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนี้ก็มอบให้กับเจ้าของใหม่ทั้งหมดเลยนะตู้เย็นขนาดใหญ่ที่จะให้ไปกับเจ้าของใหม่ด้วยแถมฟรีด้วยนะครับอันนี้ก็เครื่องซักผ้าก็แถมฟรีด้วยนะครับเตาไมโครเวฟก็แถมฟรีด้วยแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยสามารถวางเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ชุดนี้ฝั่งนี้ก็สามารถแบบทำกับข้าวได้จริงๆจังๆนะครับมีเตาไฟฟ้านะครับตรงนี้มีชุดบริเวณนี้นะครับซิงค์ล้างจานที่เป็นหลุมลึกๆสองอันแล้วห้องครัวห้องนี้เขาวางกระจกเอาไว้นะครับที่เป็นบานกระจกมันทำให้แสงเนี่ยส่องเข้ามาในตัวครัวนะครับมันดูทำให้รู้สึกโล่งแล้วก็โปร่งนะครับรู้สึกโล่งแล้วก็โปร่งในครัวนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่สามารถแบบเปิดไปบริเวณด้านด้านหลังตัวบ้านได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นความฝันของแม่บ้านอย่างหนึ่งนะครับที่มีครัวสวยๆนะครับแล้วก็สามารถแบบใช้ทำงานได้จริงๆด้วยนะครับนี้ผมพามาชมมุมสวนข้างบ้านนะครับที่เจ้าของบ้านเนี่ยเขามีการออกแบบแล้วก็วางระบบทั้งตัวต้นไม้นะครับระบบการให้น้ำแล้วก็ไฟต่างๆเนี่ยร่วมหนึ่งล้านบาทนะครับบริเวณมุมนี้ที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นมุมเป็นเหมือนกับมุมไดคอฟนะครับจัดเอาไว้เล็กๆนะครับแล้วบอกกับต้นไม้ต้นนี้นะครับที่ให้ความร่มรื่นนะครับช่วยบังสายตาให้ความเป็นส่วนตัวในตัวบ้านด้วยมีม้านั่งสีขาวที่สามารถแบบนั่งเล่นในสวนได้บริเวณมุมนี้ก็จะเป็นมุมที่สามารถจัดเอาไว้เป็นซุ้มสามารถนั่งได้ภายในสวนถัดมาที่มุมนี้นะครับก็ก็ออกแบบเอาไว้เป็นมุมของน้ำพุนะครับซึ่งบริเวณนี้เองเนี่ยสามารถแบบนั่งรีแลกซ์จากในบ้านได้แล้วก็มันดูตรงเนี้ยดูแบบให้บรรยากาศที่พักผ่อนมากๆเรื่องของสวนเรื่องของน้ำพุเนี่ยก็ทำไว้ลงตัวมากๆเลยครับบริเวณหลังบ้านนะครับตอนนี้เขามีระยะตรงนี้ประมาณสักสองเมตรมีรั้วต้นไม้เอาไว้นะครับแล้วก็มุมด้านหลังของห้องนอนเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเขาสร้างตรงนี้เอาไว้นะครับมันเป็นเหมือนกับ พื้นที่ที่สามารถเอาไว้ปลูกต้นไม้เป็นไม้เลื้อยนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราปลูกต้นไม้ตรงนี้ให้เป็นไม้เลื้อยมันก็จะให้ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็พร้อมกับบังตาไปด้วยเลย แล้วก็บริเวณนี้นะครับมีการปูหินนะครับจัดสวนไว้เรียบร้อยหมดแล้ว เจ้าของเนี่ยลงทุนกับสวนตรงนี้ร่วม หนึ่งล้านบาทครับและสำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการ แกรนดิโอ พระรามสอง ซึ่งอยู่ในเดอะแกรนด์พระรามสองนะครับอยู่บนถนนพระรามสองใกล้กับทางเซ็นทรัลพระรามสองเซ็นทรัลมหาชัย โรงเรียนนานาชาตินะครับ แล้วโรงพยาบาลที่อยู่บริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งที่เดินทางได้สะดวกและปัจจุบันเนี่ยซึ่งเปิดใช้บริการเรียบร้อยแล้วมากยิ่งขึ้นครับ และเมื่อท่านดูมาถึงตรงนี้นะครับบ้านหลังนี้ผมก็ถือว่าเป็นอสังหาห้าดาวอีกหนึ่งแปลงนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยมีการตกแต่งรีโนเวทพร้อมกับใส่อุปกรณ์ต่างๆเครื่องใช้ไฟฟ้าไปเนี่ยร่วมๆจะห้าล้านบาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับการตกแต่งบ้านหลังนี้สำหรับคนที่สนใจอยากจะฝากขายอสังหากับทาง Winner Estate Plus นะครับเราเน้นเรื่องของการทำงานให้มีคุณภาพสูงสุดทำการตลาดแบบสามร้อยหกสิบองศาที่สามารถเข้าถึงกลุ่มของลูกค้าได้ครบกลุ่มนะครับผ่านทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นออนไลน์และออฟไลน์สามารถติดต่อบนข้อมูลที่ให้ไว้ข้างบนนี้ได้เลยครับและเมื่อท่านดูมาถึงตรงนี้นะครับถ้าเกิดอยู่ในทำเลที่ท่านต้องการอยู่ในงบประมาณที่ท่านวางไว้ดูแล้วชอบดูแล้วสนใจผมก็ขอให้ท่านได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับวันนี้พี่เปี๊ยกลาไปเพียงเท่านี้ขอให้ความร่ำรวยโชคดีเกิดขึ้นกับท่านในทุกๆวันครับสวัสดีครับ